ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน กับประวัติบ้านตำนานเมือง หยิบมาเล่าเอามาฝากเกี่ยวกับความเป็นมาของชุมชนคนอีสาน มื้อนี้ใบบุญชาแนล นำท่านผู้ชมมาที่อำเภอหว้านใหญ่ครับ หว้านใหญ่เป็นอำเภอหนึ่งใน7อำเภอของจังหวัดมุกดาหารครับ เป็นอำเภอที่มีประชากร และก็พื้นที่น้อยที่สุด แต่หากมีความหนาแน่น ของประชากรมากที่สุดในจังหวัด หว้านใหญ่เดิมอยู่ภายใต้การปกครองของ เมืองมุกดาหาร ต่อมาท้าวศรีหานามและก็ท้าวมาค่ำได้นำราษฎรจากเมืองมหาชัย ฝั่งประเทศลาวพุ้นละครับ อพยพมาตั้งถิ่นฐาน เมื่อปีพุทธศักราช 2222 ในแถบบริเวณที่เป็นสวนหว้านและก็ได้พากันตั้งบ้านเฮือนขึ้น จึงได้เอิ้นชื่อว่าบ้านหว้านใหญ่ เดิมอยู่ในเขต เมืองพาลุกาการภูมิ ส่วนเมืองพาลุกาการภูมิก็ ถือได้ว่าเป็นเมืองจัตวา ขึ้นกับเมืองมุกดาหารในอดีต นะครับแล้วก็ ถูกยุบเป็นหมู่บ้านต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช 2442 สมัยรัชกาลที่ 5 ขึ้นกับตำบลชะโนด จากนั้นการเรียกชื่อ สำเนียงเสียงนะครับก็ได้เปลี่ยนจากภาษาเว้า มาเป็นภาษาเขียนว่า หว้านใหญ่ ตำบลหว้านใหญ่ปรากฏหลักฐานในราชกิจจานุเบกษา ปีพุทธศักราช 2464 เป็นตำบลตำบลหนึ่งใน อำเภอมุกดาหาร วันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2520 ได้แยกพื้นที่ตำบลหว้านใหญ่ ตำบลปงขาม ตำบลบางไทรน้อย จากอำเภอมุกดาหาร ออกมาตั้งเป็นกิ่งหว้านใหญ่ แล้วก็ ให้ขึ้นอยู่กับการปกครองของ อำเภอมุกดาหารจังหวัดนครพนมในตอนนั้น วันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2525 แยกพื้นที่อำเภอมุกดาหาร อำเภอคำชะอี อำเภอดอนตาล อำเภอนิคมคำสร้อย กิ่งอำเภอดงหลวง แล้วก็กิ่งอำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดนครพนม มา ตั้ง เป็นจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็ได้โอนกิ่งอำเภอดงหลวง อำเภอนาแก มาขึ้นกับ อำเภอมุกดาหาร จากนั้น เปลี่ยนชื่อจากอำเภอมุกดาหาร เป็นอำเภอเมืองมุกดาหาร อำเภอหว้านใหญ่ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงก็คือ ฝั่งด้านทิศเหนือติดกับอำเภอธาตุพนม ฝั่งด้านทิศตะวันออก ติดกับแขวงสุวรรณเขตประเทศลาว ฝั่งด้านทิศใต้ ติดกับอำเภอเมืองมุกดาหาร ฝั่งด้านทิศตะวันตก ติดกับอำเภอเมืองมุกดาหาร อำเภอหว้านใหญ่แบ่งเขตการปกครองออกเป็น5ตำบล 44 หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลหว้านใหญ่มี 11 หมู่บ้าน ตำบลปงขามมี 11 หมู่บ้าน ตำบลบางไทรน้อยมี 11 หมู่บ้าน ตำบลชะโนดมี 5 หมู่บ้าน ตำบลดงหมูมี 6 หมู่บ้าน เมืองพระพุทธรูปง่าสร้าง พระปางไสยาสน์ หาดมโนรมเพิ่นตา โสภาแก่งกระเบา คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอหว้านใหญ่ครับ ได้นำท่านผู้ชม มาเบิ่งบริบทบ้านบริบทเมือง พร้อมกับความเป็นไปเป็นมาของประวัติบ้านตำนานเมือง ก็ถือว่าหว้านใหญ่หรือหว้านใหญ่นี่ครับ เป็น พื้นที่ท้องถิ่นที่มีประวัติ ความเป็นมา ของการตั้งบ้านสร้างเมืองนี่ มาแต่โดนครับ แล้วก็สรุปได้ว่าแต่ก่อนพื้นที่แถวนี้ ก็ เป็นพื้นที่เขตปกครองของจังหวัดนครพนมนะครับ ต่อมาเมือง มุกดาหาร ซึ่งหว้านใหญ่ได้อยู่ในเขตการปกครองนี่เพิ่นได้แยกโตออกมาจัดตั้งเป็นจังหวัดก็จังได้ถูกโอนย้าย ให้มาขึ้นอยู่กับการปกครอง นะครับของจังหวัดมุกดาหารจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับ ได้พามาหูมาเห็นหูความเป็นไปแล้วกะ สิได้ลาพี่ลาน้องครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube เพื่อให้ ดนุชนที่เกิดได้ใหญ่มาสิได้รับได้ฮู้ความเป็นไปเป็นมาว่า พื้นถิ่นในแดนดินอีสานเฮามีความเป็นมาจังใดแต่ละหม่องแต่ละบ่อนครับ ลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงเท่านี้ คลิปใหม่คลิปหน้าพ้อกันสวัสดีครับ